สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีควันหลงหลังเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายของทัพโต๊ะเล็กช้างศึกของเราในศึกฟุตซอลเอเชียนคัพ 2022 มาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับคอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวเวียดนาม หลังเกมรอบควอเตอร์ไฟนอลสุดดราม่าที่ทีมชาติไทยยิงคว้าชัยช่วง 32 วินาทีสุดท้าย พลิกกลับมาชนะทีมชาติ Tajikistan ไปได้ 3-2 หลังจากที่โดนขึ้นนำไปก่อน 1-2 และจากการคว้าชัยในครั้งนี้ก็ได้ทำให้ทีมชาติไทยของเราสามารถผ่านเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับเต็งหนึ่งของรายการนี้อย่างทีมชาติอิหร่าน ที่ก็สามารถถล่มทีมชาติเวียดนามในรอบ 8 ทีมมาได้อย่างขาดลอยด้วยสกอร์ 8-1 ซึ่งตรงนี้แฟนชาวเวียดนามเขาจะมีความคิดเห็นถึงการคว้าชัยชนะผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกของไทยได้สำเร็จในครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเวียดนามคนแรกได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราว่า ยินดีกับไทยด้วย เป็นตัวแทนเพียงหนึ่งเดียวของอาเซียนที่สามารถเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศได้ มันดีมาก ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวด้วยว่า ขอแสดงความยินดีด้วยกับ Thailand Futsal พวกคุณคือความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมาก็มองถึงการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศของไทยเราว่า มันก็เป็นปกตินะสำหรับทีม top 3 ของเอเชียที่จะสามารถเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการเข้ารอบของไทยว่า ฟุตซอลของไทยนั้นอยู่ในระดับที่อยู่เหนืออาเซียน และอย่างน้อยไทยก็ได้กำลังรักษาหน้าให้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการเล่นของทีมชาติไทยและก็ Tajikistan ในแมตช์นี้ว่า ทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็เล่นกันได้ดีเท่าๆกันนะ แต่ทีมชาติไทยนั้นมีความกล้าหาญที่มากกว่า ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่า ทีมไทยเล่นกันได้อย่างกล้าหาญมากเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเหมาะสมที่จะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ไปอีกว่า ผมจำเป็นต้องพูดเลยว่า ทัศนคติในการเล่นของทีมไทยเนี่ยดีกว่าของเวียดนาม ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของไทยเราในเชิงตัดพ้อว่า มองไปที่ไทยแล้วมันทำให้ผมเศร้าใจมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า ผมยอมรับเลยว่าฟุตซอลของไทยนั้นยังคงเหนือกว่าเราอยู่หนึ่งระดับ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ตัดพ้อต่อไปอีกว่า เมื่อไรนะที่เวียดนามนั้นจะสามารถไล่ตามไทยได้ทัน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวว่า อย่าได้ไปพูดถึงไทยเลย แม้กระทั่งพบกับอินโดนีเซีย เวียดนามยังไม่สามารถชนะได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่าฟุตซอลของไทยนั้นเก่งมาก นักเตะมีคุณภาพ เล่นด้วยเทคนิคในการเล่นฟุตซอลที่ดีมาก ไม่ต่างจากญี่ปุ่นและก็อิหร่านเลย ซึ่งคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า พวกเขาเล่นกันด้วยความเชื่อมั่นที่สูงกว่า และก็เทคนิคในการครอบครองบอลที่แข็งแกร่งกว่า ส่วนเวียดนามนั้นสิ้นหวังมาก ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาที่ได้มากล่าวเปรียบเทียบถึงผลงานในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ 3 ทีมตัวแทนจากอาเซียนด้วยความเซ็งว่า มันเศร้ามากที่ทีมชาติไทยนั้นชนะได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนอินโดนีเซียก็แพ้อย่างเชิดหัวสูงได้ แต่ทำไมเวียดนามถึงได้อ่อนแอมาก ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงศักยภาพของฟุตซอลไทยเราว่า เราไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ไกลเลย แค่เรียนรู้จากไทยก็เพียงพอแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่า เราควรเรียนรู้การเล่น power play ของทีมไทย เพราะว่าไทยนั้นคือระดับ master ของ power play ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงเรื่องนี้ต่อไปได้ว่า power play ของทีมไทยนั้นยังคงเป็นบางสิ่งที่มันแตกต่างมาก ในช่วงหลังมีแค่คาซัคสถานเท่านั้นที่รับมือกับการใช้ผู้เล่น 5 คนของไทยได้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงเกมในรอบตัดเชือกของทีมชาติไทยว่า ในตอนนี้ไทยจะต้องเข้าไปพบกับทีมชาติอิหร่านในรอบรองชนะเลิศ อิหร่านนั้นแข็งแกร่งมาก ไม่ต้องวิเคราะห์กันให้มากเลย แต่ผมก็ยังคงคาดหวังว่าไทยจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงการผ่านเข้ารอบของไทยเราว่า ไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆ แต่เวียดนามเองก็โชคร้ายเล็กน้อยที่ต้องพบกับทีมชาติอิหร่านในรอบ 8 ทีมในทันที ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้แบบติดตลกว่า แพ้อิหร่านตกรอบมันก็ยังดีกว่าแพ้อินโดนีเซียตกรอบนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่มีที่ให้เราได้ไปเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ยินดีกับไทยด้วย เมื่อมาถึงกีฬาอย่างฟุตซอลแล้วก็กีฬาอื่นๆโดยทั่วไป ไทยก็ยังคงนำหน้าเราอยู่หลายทาง พวกเขามีการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจที่มั่นคงกว่าเรา เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบมาจากสงคราม แต่ทีมชาติเวียดนามเองก็เล่นกันได้ดีมากแล้ว อิหร่านนั้นอยู่ในระดับโลกไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า ถูกต้องที่สุด ทั้งหมดมันเป็นเพราะว่าสงครามเวียดนามถึงได้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวแย้งว่า คุณอ้างเกินไปไหม สงครามมันได้ผ่านมาเกือบ 50 ปีแล้ว และคุณก็ควรจะรู้ว่าประเทศอย่างอิหร่านก็ยังอยู่ภายใต้การถูกคว่ำบาตร แต่ทั้งฟุตบอล 11 คนและก็ฟุตซอลก็อยู่ในระดับท็อปของเอเชีย แล้วก็ได้เข้าร่วมฟุตบอลโลกอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งประเทศอย่างเกาหลีเหนือ ก็ยังผ่านเข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลโลกปี 2010 ได้ถึงแม้ว่าจะโดนคว่ำบาตร ดังนั้นจงกำจัดเหตุผลในเรื่องของสงครามและก็การคว่ำบาตรไปซะเถอะ ส่วนคนต่อมาก็ได้ชื่นชมเราต่อไปว่า ไทยนั้นมีระดับที่สูงมากได้ดูการเล่นของพวกเขาเมื่อวานมันจับใจมาก ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการที่กีฬาฟุตซอลในประเทศไทยนั้นค่อนข้างแข็งแรงว่า ในประเทศไทยใต้สะพานเนี่ยยังสามารถสร้างเป็นสนามฟุตบอลกันเลยในขณะที่ในบ้านเราใต้สะพานเป็นที่ขายชาเย็น ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงความรู้สึกต่อผลงานในรอบ 8 ทีมของไทยเราว่า นี่มันเจ๋งมากขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมไทยสำหรับการ comeback กลับมาเป็น1ใน4ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ไทยเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของฟุตซอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เวียดนามจำเป็นต้องพยายามที่จะเรียนรู้ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาแสดงมุมมองไปถึงเกมในรอบรองชนะเลิศของทีมไทยเราว่า ไทยเนี่ยเป็นทีม outclass ของอาเซียนส่วนอิหร่านนั้นเป็นทีมที่ outclass ของเอเชียแมตช์นี้มันจึงน่าสนใจที่จะได้ชมถึงแม้ว่ามันยากที่ทีมชาติไทยจะมีโอกาสที่จะสร้าง story ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปถึงเกมรอบรองชนะเลิศนี้ว่า ในแมตช์หน้ากับทีมชาติอิหร่านทีมชาติไทยจะต้องโดนอัดยับ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงเรื่องนี้ได้ว่าทีมไทยจะต้องแพ้กับทีมชาติอิหร่านเช่นกันแต่ว่าอิหร่านจะชนะไทยในแบบที่มันแตกต่างจากเอาชนะเวียดนามแน่นอน แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนั้นก็ได้มองว่า คลาสของทีมชาติอิหร่านนั้นได้เหนือจากทวีปเอเชียไปแล้วไทยนั้นเหนือกว่าเวียดนามแต่ว่าเมื่อพวกเขาพบกับอิหร่านก็จะต้องแพ้ขาดเช่นกันนั่นมันคือความจริง ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าขาดตกบกพร่องณตรงส่วนใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยเกมแมตช์ต่อไปทีมชาติไทยของเราจะลงเล่นในรอบรองชนะเลิศพบกับทีมชาติอิหร่านในวันที่ 6 ตุลาคมนี้ ยังไงก็ร่วมส่งใจเชียร์ทัพโต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทยของเราเพื่อล้มยักษ์คว้าชัยไปด้วยกันครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ